นี่ สวัสดีครับเพื่อนนะครับ วันนี้เพื่อนจะไปเที่ยวแหละ ไปเจอสาวๆหน่อยอ่า ก่อนอื่นเลย เสริมความมั่นใจนะครับด้วยน้ำหอมฟีลาโมน อือหือหอมมาก โอ้ ฟีโรโมนนะครับ เป็นสารหลั่งที่อยู่ในร่างกายของคนเราจะมีมากหรือมีน้อยก็แตกต่างกันออกไปนะครับ เจ้าน้ำหอมฟีโรโมนเนี่ยจะช่วยเพิ่มฟีโรโมนในร่างกาย แล้วก็ช่วยเพิ่มความมั่นใจ ก่อนจะไปปาร์ตี้สาวๆในวันนี้ <laughs> อืมอุ๊ยได้เวลาแล้วแหละ ต้องไปปาร์ตี้กับสาวๆแล้วแหละ มีความมั่นใจแล้ว อืม ก่อนไปก็ขอฝากงานละครแล้วก็งานเดินแบบด้วยนะครับ พบกันครับ
อืม